จะเห็นขนาดไหน คุณไม่สั่งผมก็ทำไม่เป็นนะครับ คุณต้องสั่งนะ
ไป ไหน
เอาทีนี้คุณเอาออกมาแล้ว
ไม่ต้องเร็วมากต้องเร็วค่อยๆคนดูเขาเวียนหัวแตก
วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย 28 29
29
29 สิงหาเนาะ สิงหา 52 ช้า
อันนิ่งๆก่อน วันไปนั่ง
เดือนครับครับครับได้ครับ
ว่านั่งหลัง นั่งมันติดๆทำ
ครับ
นั่นแหละ
ช้าช้าช้า เดี๋ยวก็ตาลายลงตึ้ง จอยเลื่อนช้า อย่างนี้เห็นไหมล่ะ
ตรงนั้นแหละ ครับครับ
เห็นไหม
เห็น
เห็นนะ
โอเคถอยมัน
เดี๋ยวนะ
ไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตนะครับ
ตรงนั้นก็เอียงขึ้นหน่อยได้ไหมป๋า
ท่านนะ
แบบนี้ ได้ละ
ช่าง แนวใจเดี๋ยวไม่ถ่ายให้ยุ่ง
เอาขออนุญาตยังล่ะขออนุญาตยัง
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับ
<laughs> เฮ้ยคอยจะถ่ายรูปเดียว
ใช่
อันนี้เป็นดีโออันนู้นเป็นกล้อง
อ่ะทีนี้ป๋าเอาไปนั่ง ดีไป
อย่าใจร้อนดีโอต้องช้าๆ เดี๋ยวคนดูจะเวียนหัว ไปถ่ายแล้ว ตั้งแต่ทำวิดีโอมายังไม่ได้ดูรูปวิดีโอสักทีเลย ตั้งแต่หลวงปู่ช่างคนน่ะ ว่า
วาริวหาปูราปริปูเรนติสาคลัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
เออแขกมาบ้านเมืองเมืองเนี่ยหาน้ำหาท่าให้เขากินยัง
ร่วมอนุโมทนาบริจาคเป็นเจ้าภาพ300 บาทด้วยกันขออนุโมทนา ครับก็ขอให้ท่านพ้นจากภัยห่างไกลจากทุกข์ประสบแต่ความสุขชั่วอวสาน ครับจบแล้ว ใส่บาตรเลยนะครับ
ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวัง ตังยันโตสีเสภะคะวิโกปะเลอภิเสเกสัพพะพุทธา ปะปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโห ตัมมังวาจาตัมมังปทักขิณ ปะ ตังวังปะวังวิเศษโห ชยาตุชยมังคะเลอปราชิตา
เวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิ
มันต้องมีคนนึงมาเอาให้หรอกไปเชียร์ทางให้เลยโยน
ก็ให้ฝนตกน้อยชาวบ้านเขาจะได้ดีใจ
ประชาชน
อธิษฐานดีๆเกิดชาติหน้าขอให้สวยกว่านี้ รวยเชียว
กับกองผ้าป่าสามัคคีชาวอำเภอบัวใหญ่แล้วก็ คณะศิษย์หลวงปู่ช้างนะครับที่นำไปทอดถวายในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นก็ในวันนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับต่อยอดนะครับเพื่อจะนำไปทอดถวายที่วัดบ้านขามหนองแหวงครับ ขอเชิญเลยนะครับชาวตลาดบัวใหญ่แล้วก็คณะศิษย์หลวงปู่ช้าง นะครับเพื่อจัดตั้งกองผ้าป่าสามัคคีขึ้นมาเพื่อจะมาบอกบุญยังพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรัก ได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับเพื่อจะนำไปทอดถวายณที่วัดบ้านขามหนองแวงก็ผลบุญสะท้อนย้อนกลับไปถึงท่านครับไม่ว่าจะเป็นภพนี้หรือภพหน้านะครับก็ขออายุมั่นขวัญยืนทางด้านของเพื่อทูลผลนะครับ ด้วยลาภยศนะครับสรรเสริญตลอดกาลและเรียนเชิญนะครับพี่น้องที่เคารพรักที่มาร่วมกันการเป็นเจ้าภาพประกอบศาสนานะครับในผืนผ้าใบแห่งนี้ก็คือไตรรงค์ธงไทยประเทศ ทองเสร็จแล้วก็เอามาใส่นี้เลยนะครับเขียนชื่อสกุลแล้วนะครับก็ ทุนะครับพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านครับซึ่งก็เป็นแรงศรัทธาอันแรงกล้านะครับที่เราได้มาร่วมกันต่อยอด อันนี้ก็ ครับก็ ตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ stop ก่อน stop ครับรถกู้ภัยนะครับ ครับรถกู้ภัยนะครับ นำขบวน ที่เต็กมายังครับของที่เต็กมายัง ที่เต็ก
น้องชาวตลาดบัวใหญ่นะครับได้ร่วมขบวนแห่กับขบวนของผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อจะนำไปทอดถวาย ที่วัดดอกบุญจากพี่น้องชาวตลาดบัวใหญ่นะครับแล้วก็ลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นพระประธานนะครับแล้วก็ต้นผ้าป่านะครับแล้วก็ริ้วขบวนของพี่น้องที่มาร่วมแห่กับทางด้านของผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกท่านที่ได้มีจิตอันเป็นกุศลอันแรงกล้านะครับก็ขอให้สิ่งดีๆผลบุญที่ท่านทำไปนั้นที่ได้ร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพกับกองผ้าป่าสามัคคีนะครับก็ขออาราธนาคุณทุกท่านก่อสร้างนะครับอุโบสถแล้วก็สร้างพระประธานขึ้นยังขาดปัจจัยนะครับเป็นจำนวนมากฉะนั้นจึงได้มาบอกบุญยังพี่น้องชาวตลาดบัวใหญ่นะครับได้บอกบุญไปยังผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจความสุขความเจริญ เพิ่มพูนลาภยศสรรเสริญนะครับตลอดกาลและนานเทินนะครับก็ขอ เชิญนะครับในโอกาสนี้พี่น้องชาวตลาดบัวใหญ่ที่เคารพรักครับเลี้ยวขบวนแห่นี้นะครับก็เป็นเลี้ยวขบวนของกองผ้าป่าสามัคคีพี่น้องชาวตลาดบัวใหญ่นั่นเองครับร่วมกับศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงปู่ช้างนะครับเพื่อจะนำกองผ้าป่านะครับไปทอดถวายที่วัดบ้านขามหนองแวงนะฮะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขอเชื้อเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันคนละเล็กคนละน้อยบอกคุณกับพี่น้องชาวตลาดบัวใหญ่แต่ร่วมแรงร่วมใจกันสละปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับก็ขออำนวยคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงดลบันดาลให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญเพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญตลอดกาลและนานเทอญนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงดลบันดาลให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอาเพิ่มพูนลาภยศสรรเสริญนะครับด้วยนะครับของพี่น้องชาวตลาดบัวใหญ่มาร่วมกับคณะนะครับศิษยานุศิษย์หลวงปู่ช้างนะครับที่ได้ ร่วมกันนะครับเป็นโอกาสจำนวนมากนะครับแล้วก็องค์พระประธานขึ้นนะครับดังนั้นคณะกรรมการนะครับจึงได้ขอบอกคุณมายังผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายนะครับเพื่อ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพร้อมกับ ปัจจุปัจจัยของท่านนะครับร่วมทำบุญกับกองผ้าป่าสามัคคีนะครับในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนา พระประธานนั้นสูงแล้วก็ต้นผ้าป่าก็สูงนะครับเดี๋ยวจะไปคล้องนะครับหักร่วมแรงร่วมใจ นะครับ กับกองผ้าป่าสามัคคีเพื่อจะนำทอดถวายวัดบ้านขามหนองแวงของเรา นะครับอบอุ่นเหลือเกินนะพี่น้องชาวพุทธนะครับหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสายนะครับมาร่วมแรงร่วมใจกันกับทางด้านผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ นางรำเตรียมรับต้อนรับรำต้อนรับด้านหลังเลยนะ นู้นมีด้านหลังครับด้านหลัง